เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทุเรียนฝั่ง ชำรากนะครับชำรากนาเกลือ อันนี้จะเป็นแปลงของต้อม มีทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่า มีสมาชิกมีเพื่อนๆถามมาว่า เอ๊สมโภชน์เนี่ยทำไม ไม่สัมภาษณ์ลูกค้าเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เข้าสวนทุกวันเจอลูกค้าทุกวัน วันหนึ่ง30 แปลงบ้าง40 แปลงบ้าง50 แปลงบ้าง แล้วช่วง 4-5 เดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันโควิดมันหนักมันระบาดหนัก เราก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ผมเลยเลือกที่จะแบบ ไม่เจอลูกค้า แต่ก็ยังเข้าสวนทุกวันนะครับมาสวนทุกวันดูสวนทุกวัน มาดูว่ามันขาดอะไรบ้างลูกค้าขาดอะไรไหมต้องใช้อะไร ถึงเวลาผมก็จะให้ลูกน้องเอายามาส่งวิ่งมาอีกทีนึง ครับส่วนบินอะไรต่างๆนานาแล้วก็ส่งมาให้เขา เรื่องเงินเรื่องทองเขาก็จะโอนเข้าบัญชี ครับยังทำงานทุกวันยังเข้าสวนทุกวัน เดี๋ยวรอโควิดมันเบากว่านี้ครับเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์ทุกคนเลยเปิดหน้าให้เห็นกันเลยว่าใครเป็นใคร ครับเดี๋ยวมาดูแปลงนี้กันต่อครับเดี๋ยวผมขับรถขึ้นไป อันนี้หยุดรถอยู่ ยังไม่ได้ลง เรือนแปลงนี้ก็สวยๆนะครับต้อมถือว่าทำงานได้ดี เป็น2แปลงติดกันนะครับพี่ชาย กับน้องชาย ทุเรียนกำลังแตกใบ ครับแปลงนี้เป็นทุเรียนสารนะครับใบเริ่มไหลแล้ว เพราะว่าสารมันเริ่มจะหมดฤทธิ์ หรืออีกอย่างก็คงน้ำมันเยอะครับน้ำมันเยอะความชื้นสูงมาก นี่ขับขึ้นมาถึงบนสวนเลย ครับไปดูแบบเรียลไทม์นะปกติถ้าเป็น คลิปที่ผมทำเนี่ยคือสมโภชน์พาเดินเนี่ย ผมจะไม่ตัดเลยแต่ผมจะถ่ายอยู่แค่ประมาณ 5 นาที เดี๋ยวดับเครื่องก่อน นี่ครับมาชมแปลงของต้อม แปลงของต้อม ดูความชื้นนะครับ ดูดินนะครับโอ้โหยังชื้นสูงมาก ใบก็ถือว่าโอเคครับสะพรั่งสวยงาม แต่ต้นนี้ก็ใบอ่อนเยอะละ ก็ต้องเดี๋ยวอาจจะต้องจัดยาคุมใบมาอีกชุดหนึ่ง แปลงนี้ ครับ เดินมาชมแปลงนี้มีทั้งใช้ถัง ต้อมเองน่าจะเป็นใช้ถัง2 ลิตรอยู่นะครับ ครับ แต่ว่าอีกแปลงของพี่ชายเป็นสทเนาะเขาจะใช้ถัง1,000 ลิตรละจะแบ่งกันตรงนี้ครับ โคนทางนี้อันนี้ของพี่ชาย ส่วนแถวนี้ใบทางนี้ เป็นของต้อม เนี่ยแขนงก็ยังไม่ได้แต่งนะครับแต่ใบถือว่าโอเคครับโอเคสวยงาม พร้อมละ เดี๋ยวเราเดินดูข้างในกัน ดูฝั่งของพี่ชายก่อนแล้วกัน นะครับโคนสูงมากนะ อันนี้โคนสูง เดี๋ยวไทม์เลยครับไม่ได้ตัดเลย พาไปทางนี้ ดูแต่ละแปลงนะ ดูการจัดการไว้กิ่ง ก็ยังไม่ได้พร้อม 100% นะครับแต่ ก็ดูดี ต้นไม่เคยแห้งเลยครับที่ผ่านมา2 เดือน ฝนลงบ้าง แดดออกบ้าง เมืองตราดก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ฝน8แดด4เราดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้พี่ชายนะครับอานนท์ไวยกูล เราไปทางนี้ เราเดินข้ามไปแปลงต้อม แต่แปลงต้อมเนี่ยใบจะไหลยาวกว่านะครับ เราต้องดู ชัดๆอีกทีวัน อาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคารดูว่า ฝนจะเบาลงจริงเปล่า กรมอุตุว่า ลมหนาวจะเริ่มลงอาทิตย์หน้า ความกดอากาศสูงกำลังแผ่ลงมา มุมอาจจะย้อนแสงนิดนึงอ่ะมันจะมืดๆหน่อย นี่ถ่ายแบบ 4K ให้เลยนะ ฝั่งชำลากนาเกลือ สระแมงผู้ ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ มากับรถคู่ใจ ไงก็ฝากเพจด้วยนะครับสมโภชน์การเกษตรครับแล้วก็ช่อง YouTube สมโภชน์การเกษตรเหมือนกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกด Subscribe ให้ด้วย อ่ะแปลงนี้แค่นี้นะครับ5 นาทีกว่าละ เดี๋ยวไปแปลงอื่นต่อ